อ้าวตกพูดอีกแล้วนี่
ไอ้ป่านนั้นมันเปล่งไฟก็ว่ามันยังไง เป็นมดหรือว่าบ่พี่มาแล้วบ่ได้ มาเอาจะได้พี่อยู่มดแล้วได้ยังฟองพูดนึงบ่
เออบ่ได้ได้กันกันว่าได้แต่ขี้มันแหละ เอ็ดอะไรเนี่ยเราบ่ได้อีหลีก็
ไปโด่งบ่ แม่มากินไปโด่ง
ไปดองกันเลย
นับเป้
เออ
เอาเอ้ย เฮ้ย เนี่ยเอาแม่เอ้ยนะเขาตู้เดียวพูดเดียวก่อนนี้นะ โอ้ยตับ โดใจ คุณฮนา แบกเอาแม่นี่นะแม่เขาตู้เดียวพูดเดียวของห้อง โอ้ยชัวร์กินโลไปหรอ
ได้แล้วใต้ ได้แล้วได้สองแล้ว โอ้ได้หลายนะวันนี้เนาะเฮ็ดอะไรกินวันนี้น่ะได้เลย เออ เฮ็ดละวานบ่ ยังท้าพูดกระดูกตัวนี้พูดซีนได้ละ ประมาณห้าสิบพูดนั่นแหละ พูดซีนนั่นพูดละแสน แล้วก็ตื้มกระดูกเข้าไปอีก ถือว่า คุ้มค่าสุดเลย แบ่งเอาแบ่ง เอาเอาให้คนน้อยคนเอาเข้าเอาเอาแล้วเข้าลายที่
เอาชู้แล้วเลยเนี่ย
มันเนี้ยเนี้ยเดียว
เอออันนี้มัน อ้าวอย่าพาเอาไปพันหมดจ้ะอย่าพาหมด
เอาแล้วเอาเลย
เออจ้าเอาแล้วแล้วเด้อ เอาละอ้อ อันนี้มันนะบุมีนะ
อ๋อเด้อเพลได้เด้อ ผู้พันได้เอาเข้า สุยลักษ์ได้กันท่ายวิดีโอไว้อยู่ได้เนี่ย เออ เพื่อรักกันท่ายไว้อยู่ได้เนี่ย เออลักบ่ กล้องวงจรได้นี่นะ
หลายไม่แน่
เอาเสื้อกันสองธงเด้อ มีธงวะ เอาธงมาให้ได้เด้อ
เอาห้าสามถุงเด้อ
ของเฮาสองเอา
เออเฮาสอง
ถุง
สองคงก็โน
เออ
เอาของนี้กันลูก แม่ครึ่งแม่
นี่เด้อของเฮาเด้อนี่สองกองเด้อ
สองกองเฮาช่วยถงเดียวเด้อเห็นเฮาหลายก็ได้
เออ บ่แม่นเด้อ เฮาสองถุงแล้วบ่สองโลแล้วบ่ โอเค
ตักบ่มี
ได้แล้วนี่ เอายังเพื่อบันไดยังสองอยู่นี่เด้อ สองกองอยู่นี่
ลูกตับอันสองอัน
พี่อยู่เฮือนนี่แต่มาพี่อยู่เฮือน
เรียบร้อยแล้วไม่นะวุ่นวายขนาดเลย โอ้สรุปวุ่นขนาดตายแล้วนี่
บ่ฮู้แล้ว เฮาสิเอาที่
กระดูกมันบ่เชื่อ
ที่ถุงนึง เออ
เอามาพี่นะสมมติเอามากะมือเขาก่อนเอาไว้เขาอย่างเงี้ย
พอดีครบสามพูด
ครบแล้วแม่เบลด ครบแล้ววะ เออ
เอา โอเค
ใจ ครบเลยตาย เออข้าวเดียวหมดเสีย หมดแล้ววะวันนี้
มันได้จะเกินโทรถามจ้า
โอเค แล้วแล้ววันนี้นะ